นี่ดูเหมือนจะไม่ใช่ทักษะเมคาเยือกแข็ง หรือว่า เจ้าบ่มเพาะทักษะศักดิ์สิทธิ์ความตายเยือกแข็งหรอ ทักษะศักดิ์สิทธิ์ความตายเยือกแข็ง ไม่ใช่ว่านั่นเป็นวิชาในตำนาน ของผู้มีคุณสมบัติปราณน้ำแข็งหรอ มันเหนือกว่าทักษะเมคาเยือกแข็งมาก พันปีก่อน บรรพบุรุษข้าเคยพ่ายแพ้ให้กับคนที่ใช้ทักษะศักดิ์สิทธิ์ความตายเยือกแข็ง ของแดนศักดิ์สิทธิ์เมคาเยือกแข็ง การบ่มเพาะ มันจำเป็นต้องมีความเข้าใจในทักษะ ผู้สืบทอดอย่างเจ้าจะมีชื่อเสียง เจ้าจะบรรลุปราณกระบี่เยือกแข็งและวิญญาณเยือกแข็ง อย่างไรก็ตาม เจ้าในตอนนี้ไม่ใช่คู่มือของข้า เจ้าควรถอนตัวนะ เซี่ยฉิงเย่ตั้งใจปกป้องหยุนเช่อ หากข้าต้องการจะฆ่าเขา ข้าต้องทำให้เซี่ยฉิงเย่หมดสมรรถภาพในการต่อสู้ก่อน
เจ้าทำเหมือนกับข้าไม่มีตัวตน
เจ้ายังมีพลังเหลืออยู่อีกหรอ
ฉิงเยี่ย ข้าไม่หนีอีกแล้ว แม้ว่าเขาจะแข็งแกร่ง ด้วยการร่วมมือกันของเรา อาจจะเป็นไปได้สำหรับเราที่จะเอาชนะเขา เจ้าเชื่อข้าไหม
เข้าใจแล้ว
เผาไหม้โลหิตฟีนิกซ์ ฉิงเยี่ย พลังของข้าอยู่ได้อย่างมากแค่ยี่สิบลมหายใจ ข้าต้องการยืมอาณาเขตเมฆายักษ์แข็งของเจ้า เพื่อนำเขาให้มาเผชิญกับความพ่ายแพ้ ฉิงเยี่ย ตอนนี้แหละ
อาณาเขตเมฆาเยือกแข็ง
ทักษะกระบี่สวรรค์สามารถตัดผ่านอาณาเขตทุกชนิดได้อย่างง่ายดาย เว้นแต่เจ้ายับยั้งข้าได้ ในแง่ของความแข็งแกร่ง การใช้อาณาเขตไม่ได้ผลกับข้า และมันยังจะทำให้พลังปราณเจ้าหมดเร็วขึ้น
อย่างนั้นหรอกหรอ
นี่มัน อะไรกัน
อาณาเขตวิญญาณมังกร
นี่มันเป็นไปไม่ได้ ทั้งหมดนี่เป็นเรื่องโกหก ข้ารู้สึกหวาดกลัวมากขนาดนี้ได้ยังไง ถึงจุดที่ข้าต้องคุกเข่าขอความเมตตาจากหยุนเช่อ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ